السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا في هذا الجمع المبارك. الحمد لله الذي وفقنا لهذا العمل العظيم، عمل التجمع والمجالسة في الله والتحابب في سبيل الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. على الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. على الله توكلنا، ربنا افتح بين قومنا بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أخي الفاضل ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ชุกรี ในฐานะผู้ประสานงาน งานสัมมนาครั้งนี้ และก็คณบดีคณะ ศิลปศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ผู้อุปการะของเราหะยีปา กรรมการ จัด งานสัมมนาครั้งนี้ ลูกๆนักศึกษาชายหญิงที่ได้ เสียสละ เวลามาเพื่อจะ ตอบรับ การจัดสัมมนาครั้งนี้ขึ้นมาในเวลาสองวัน หก เจ็ด ธันวาคม สองพันสิบสอง ณ มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาครั้งนี้ อุสตาในคณะในฐานะเป็นชุกรันญะซากัลลอฮ์ผู้อาวุโสคนหนึ่งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็ขอแสดงความยินดี และก็ความประทับใจกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ให้ความสำเร็จในครั้งนี้ ตั้งแต่เมื่อวานมานั่งกันมาคิดกันมาหาทางกัน เพื่อจะมาวางแนวทางที่ดีในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ในฐานะเป็นนักศึกษานิสิตนักศึกษาในช่วงเวลาที่เราเป็นนิสิตนักศึกษา เราน่าจะทำอะไรบ้างที่อัลลอฮ์พึงริฎอให้กับเราคงเมื่อวานจะได้มีอะไรที่ตกผลึกระหว่างเรา มีอะไรที่เราได้ความรู้ ได้กระจ่างชัดขึ้นมากว่าก่อนนี้ ได้รับ บารอกะห์จากการรวมตัวของเราในโครงการสัมมนาครั้งนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เปิดให้กับเราที่เราขอตลอด อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม นี้คือส่วนหนึ่งของซิรอตัลมุสตะกีม ในเชิงงานญะมาอะห์หรืองานมีแบบส่วนรวม อุสตาดมั่นใจว่าทุกคนมาโดยใจจริง เพื่อจะหาความจริง ทางจริง เพื่อไปสู่อะไรที่เป็นความหวังของพวกเราที่อยู่ในวัยนี้ ทุกคนมีชีวิตต้องผ่านวัยต่างๆ อธิการก็เคยผ่านวัยของพวกเรากำลังทำหน้าที่อยู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นวัยสำคัญมาก ส่วนใหญ่ชีวิตของเราวัยที่เราอยู่ในระดับอุดมศึกษานี้เป็นวัยสำคัญ วัยที่ได้กำหนดทิศทางของเราในอนาคต เราเห็นผู้มีประวัติที่ดีๆของโลกนี้ ส่วนใหญ่ช่วงวัยนี้เขาใช้ถูกต้อง ทำให้เขามีกำลังในการที่จะสานต่อชีวิตของเขาในวัยต่อต่อไป อธิการตอนอยู่วัยนี้ก็เกือบเกือบจะล้มละลายการเรียน เพราะชอบ แอคทีฟ ไปไหนมาไหนทิ้งเรียนอะไรเหล่านี้ รู้สึกว่าถ้าไม่มีฮิดายัตและเตาฟิกจากอัลลอฮ์แน่นอนอธิการไม่สำเร็จ เพราะใจร้อนมากพออยู่ในวัยนี้ อยากจะทำอะไรให้ปรากฏขึ้นมาเลย ซอบาร์ไม่ไหว ทำให้ต้องทิ้งเรียน ทิ้งห้องเรียนมาบ่อย เป็นคนขาดเรียนที่มากที่สุดในห้องเรียน เพราะมัวแต่ไปนู้นไปนี้ กิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ ประสานที่นู้นประสานที่นี้ แต่ว่าอัลลอฮ์ให้กับอธิการทำให้หลายๆอย่างมันลงตัวกัน เรียนก็ได้ เกียรตินิยมอะไรเหล่านี้ก็งานแอคทีฟก็อยู่ในแนวหน้าสมัยก่อน ไม่ใช่ระดับของประเทศไทย อุสตาดเคยอยู่ในระดับอาเซียนมา เจ็ดแปด ปี น้องๆจากมาเลจากมาอินโดนีเซียที่เป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้หลายๆคนส่วนใหญ่เป็นลูกน้องอุสตาดสมัยก่อนนะ ก็เพราะเราแอคทีฟสมัยนั้น อัลฮัมดุลิลละห์ ดีใจเขาก็กำลังรู้สึกว่าเป็น พี่เขาคนหนึ่ง เขาก็มาเยี่ยมเยียนอะไรมีอะไร งานที่เราพอจะมาประสานกับพวกเขาเขาก็พร้อม ก็ที่มาเลก็ดีที่อินโดก็ดีที่ฟิลิปปินส์ก็ดีที่ไหนก็ดีนะ อัลฮัมดุลิลละห์ ช่วงนี้เราอิสระมากยังไม่มีภาระมากในครอบครัว จะไปไหนตอนไหนอย่างไรก็ได้ ไม่เหมือนกับสมัยนี้สมัยที่เรามีครอบครัวแล้ว ผูกพันมากมาก แต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์ช่วงนี้ดีมากจะเป็นสุภาพสตรีก็ดีสุภาพบุรุษก็ดี ช่วงที่โล่งมาก พอที่จะใช้เวลาหาประสบการณ์หาความรู้เกี่ยวกับ วิถีชีวิตในอนาคตอย่างไรที่ดีที่สุด ตรงนี้ มันถึงเวลาที่เราจะรู้ว่า ชีวิตของเราแม้จะอย่างไรเฉลียวฉลาด เข้มแข็งในตัวเองคนเดียวมันอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ สุนนะตุลลอฮ์อย่างนั้นสุนนะตุลลอฮ์ มันต้องมีแบบญะมาอะห์กันอยู่ร่วมกัน มีความผูกพันเป็นพี่เป็นน้องกัน อันนี้คือสุนนะตุลลอฮ์ เลยก็ประกาศอัลลอฮ์ประกาศแล้วอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนามัลมุอ์มินูนะอิควะตุนแท้จริงมุมินผู้ศรัทธานี้ ล้วนเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดเลย เลยอัลลอฮ์บอกว่าอันนั้นคือประกาศอันนั้นคือ nature ของชีวิตใครไม่รู้สึกอย่างนั้นคือเขาอยู่นอกกรอบ nature ของชีวิตแล้ว ฟะอัศลิฮุ อันนี้อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าแท้จริงคนที่มีพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเป็นอิควะไม่ใช่ใช่ไหมฮะ อัลลอฮ์บอกอินนามัลมุมินูนะอิควะ ระบุเรื่องอีมานเป็นตัวจุดศูนย์กลางของการผูกพันเป็นพลากรรมภาพกัน ฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุม นี่คือ คำ บัญชาของอัลลอฮ์ และจง มา แก้ไข ทำให้ดีระหว่าง พี่น้องของท่านให้ดี เพราะว่า เราจริงๆต้องเป็นพี่เป็นน้อง ไม่ใช่เพียงแค่รู้จัก อัลลอฮ์ไม่ขอแค่นั้น รู้จักไหนล่ะรู้จักคำสอนของอัลลอฮ์และก็ปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีตะอาคีบัยนัลอันซอรวัลมุฮาญิรีนนี้ทำให้ช่วงแรกๆใครตายก็ได้รับมรดกจาก ความผูกพันจนกระทั่ง มรดกก็ได้รับ สืบทอดไปหลังจากเขาตาย จากคนที่มีอีหม่านไม่ใช่พ่อเดียวกันแม่เดียวกันหรือแม่เดียวกันไม่ใช่หรือพ่อเดียวกันนะ รับมรดกกันได้แสดงถึงการ เชื่อมอุควะห์นี่มันไม่เพียงแค่รู้จักกัน ตรงนี้คำว่าอิสลามมันจะ ถูกประเด็นนี้มากกว่าไม่ใช่ต้องรอทะเลาะกันก่อน ถึงจะอิสลามไม่ใช่บางคนเข้าใจอายะนี้อย่างนั้น ทะเลาะกันก่อนถึงก็ต้องไปอิสลาม อย่าครับอันนั้นไม่ผิดต้องอยู่ให้มันเข้ากันจริงเพราะชัยฏอนเขาพยายามที่จะปลีกแยกกันระหว่างเรารักซึ่งกันและกัน ต้องมี คำสั่งสอนอัลกุรอานต้องมีการนั่งคุยกันเพื่อจะสร้างให้เป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกันให้ได้ เข้ากันให้ได้นบีสร้างนะมันไม่ใช่มันเกิดด้วยตัวเองอินนามัลมุมินูนะอิควะตุนแค่ คุณเป็นมุมินผมเป็นมุมินก็เป็นได้ไม่ใช่แค่นั้นนบีก็จับคู่กัน จนกระทั่งเกือบ แน่นแฟ้นกันจริงๆอันนี้คือฟออัศลิฮุบัยนะอะคอวัยกุม ถึงอย่างนี้ มันก็ไม่เกิดทะเลาะกันสิครับ ถ้าเราปล่อยแบบมีโรคมีอะไรมันก็ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันเรื่อย เพราะเราไม่ได้จัดต้องจัดขึ้นมาเป็นอุควะห์นี่มันไม่ใช่มันเป็นไปโดยปริยายแค่นั้นมันไม่พอ เลยอัลลอฮ์ก็บอกฟาอัศลิฮุจงทำให้ดีซอละห์ฟาอัศลิฮุมาจากซอละห์ บัยนะอะคอยกุม นี่เป็นงานนี่เป็นภารกิจของเรา ฟาอัศลิฮูบัยนะอะคอยกุม จงสร้างให้เกิดเป็นปึกเป็นแผ่น ระหว่างกันระหว่างอุควะห์ให้ดี ไม่นั้น มันก็ รอเป็นเหยื่อของชัยฏอนตลอด พอเรามีเป็นปึกเป็นแผ่นขึ้นมาชัยฏอนก็ ถูกกำแพงเข้ามาไม่ได้ละ เข้ามาไม่ได้ มันก็เรื่อง ทะเลาะกันมันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ถ้าเกิดเข้าไปแก้ง่าย ถ้าทะเลาะระหว่างเราไม่เคยชิมในชีวิตเป็นพี่น้องกันโดยแบบอย่างของนบีนี่ ทะเลาะยากที่จะไปแก้ครับ เดี๋ยวอ้างอย่างนู้นอ้างอย่างนี้ชัยฏอนก็มาทางนี้คนหนึ่งทางนี้คนหนึ่งทำให้ ขยาย วงการทะเลาะให้เป็นกว้างจากคนเดียวไปสองคนสองคนจากญะมาอะห์ไปสู่ญะมาอะห์กัน ก็ไม่เกิด นี่คือเพราะไม่มีอุควะห์ไม่เกิดอุควะห์ ทำไมไม่เกิดเพราะไม่มีธุระภารกิจฟาอัศลิฮูไม่มีฟาอัศลิฮูนี่คืองานญะมาอะห์ใหญ่มาก ต้องวางแผนต้องมีการพบปะกันต้องพูดคุยกันต้องมาเอารากฐานจากอิสลามอะไรกันบ้างต้องมีเรียนรู้ study group อะไรเหล่านี้เผื่อว่าจะให้เกิดเป็นพี่เป็นน้องแบบเข้าใจกันไม่ใช่แบบต้นตระกูลอิหม่านอย่างเดียวไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากพวกเรางานของนี้คืองานอิสลาห์บัยนัลอะควัย นะอะควาตก็เหมือนกันภาษาอาหรับพอพูดสุภาพบุรุษมันเข้าสุภาพสตรีโดยปริยายบิลอิลฮาก นะเอาบิตตักลีบบินบิตตักลีบโดยตักลีบ เขา ภาษาอาหรับเป็นอย่างนั้น อัลฮัมดุลิลละห์เราต้องมา ขยายความรู้แล้วก็มาเข้าใจจริงๆเรื่องอุควะห์จะเป็นยังไง ไม่นั้นเราก็แย่ เราก็กลายเป็นต่างคนต่างไปอยู่กระจัดกระจายไปเสียเวลา ทั้งชีวิตเลย ในช่วงนี้เราเข้าใจอุควะห์ไม่ออก ทำให้ช่วงต่อๆไปเราก็จะกลายเป็นอัชชัยฏอนุมะอัลวาฮิดวะมินัลอิสนัยนิอับอัดนี่หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชัยฏอนธรรมดาจะอยู่กับคนคนเดียว ถ้าคนนี้โดดเดี่ยวไม่เข้าพวกไม่เข้าฝูงจะเป็นเหยื่อชัยฏอนแน่นอน ไปไหนมาไหนในเดินทางคนเดียวนบีไม่ชอบ เพราะจะเป็นเหยื่อของชัยฏอนโดยเฉพาะสุภาพสตรีไปไหนมาไหนอย่าไปคนเดียว ต้องไปอย่างน้อยสองคน เพราะว่ามินัลอิสนัยนิอับอัดชัยฏอนกับสองคนมันไกลกว่าจากคนเดียว นี่สำคัญ เราต้องอยู่รวมกัน ต้องเป็นพี่น้องอยู่แบบพี่แบบน้องกัน ต้องเห็นใจกันต้องเอ็นดูกันต้องเคารพกันถ้าเขาอายุมากกว่าเราต้องเคารพในฐานะเขาพี่เราคนเป็นพี่ต้องเอ็นดูกับน้องในฐานะเขาเป็นน้องเราต้องรักเขาต้องสงสารเขาต้องเห็นใจเขา ไม่ใช่ว่าต้องตรงกันข้ามนะอูซุบิลละห์ แม้จะต่างกันปีเดียวเขามีสิทธิ์ที่เราจะเคารพเขาเพราะเขา อยู่ปีสามเราอยู่ปีสอง สิทธิ์ของเขาต้องให้เขาเราต้องเคารพ เขาปีสามเราปีสอง หรือ เราปีสามเขาปีสี่ก็ มีสิทธิ์เขาที่เราต้องเคารพเขา และก็ปีสามน้องมีสิทธิ์ที่ ท่านจะเอ็นดูกับเขาช่วยเขาอะไรเห็นใจกับเขาอย่างไรเขาอ่อนแอกว่าเราเพราะเขาอยู่ปีสามเราอยู่ปีสี่ นั่นคือระบบ อุควะห์ที่แท้จริง มันก็ จะบอกว่ายากก็ไม่ใช่ยากศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ที่ง่ายแต่ว่าจะบอกว่าง่ายก็ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดเหมือนกัน ต้องตาม เรื่องให้มันดีแล้วก็มาจัดให้เป็นระบบขึ้นมามันก็ไม่ยากอะไร พอเกิดอุควะห์ขึ้นมาแล้วญะมาอะห์ก็มันจะเกิดโดยปริยาย เพราะญะมาอะห์ในศาสนาอิสลาม มันก็บนพื้นฐานอุควะห์เท่านั้นเอง ไม่มีอุควะห์ไม่มีญะมาอะห์ และก็พอมีญะมาอะห์แล้วต้องมี อิลติซามต้องมีตออะห์ไม่มีตออะห์ไม่มีญะมาอะห์ อัลฮัมดุลิลลาห์พวกเราวันนี้มาจากญะมาอะห์ที่ทุกคนถือว่า เป็นพวกเดียวกันอยู่ต่างมหาวิทยาลัยต้อง คนนี้อยู่ที่นี่คนนี้อยู่ที่นี่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นคนที่ รับหน้าที่มาดูแล ที่สำหรับเขา คนนี้อยู่ที่นี่เขาต้องดู คนนี้อยู่ที่นี่ต้องดูต่างคนเหมือนกับเราจับมือกันอย่างนั้น นะมหาลัยตรงนี้มหาลัยนี้มาจับมือกันฉันอยู่มหาลัยอิสลามยะลาฉันอยู่ราชภัฏฉันอยู่มอปัตตานีฉันอยู่ที่นู่นก็เราอยู่ในฐานะอยู่อย่างนี้เหมือนกัน ป้องกันอย่าให้ชัยฏอนเข้ามา ป้องกันอย่าให้น้องๆเราต้องถูกปละละเลยไม่ได้ดู ไม่ได้ดูเขาดูเขาสิครับนะเขาไปไหนแล้วเขาถูกกลืนจากอะไรแล้วเขาเป็นเหยื่อของชัยฏอนหรือเปล่ายังไงต้องมาดูต้องมาดู พี่เราอยู่ที่ไหนล่ะต้องเคารพเขาต้องขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยในฐานะเป็นพี่ ก็อย่างนี้แหละมันอยู่กันรวมกันอินชาอัลลอฮ์ สะอยากจะฝากเรื่องนี้ให้กับพวกเรานะ เป็นการบ้านเพื่อจะมาเจออีกปีหน้าใช่ไหมครับนะเรื่องอาเซียนยิ่งกว้างยิ่งเราต้องเข้าใจเรื่องอุควะห์ให้มาก อุควะห์มันจุดเริ่มต้นจากอีมานไม่ใช่จากลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นคนชาติเดียวกันชาติพันธุ์เดียวกัน อิสลามไม่มีชาติพันธุ์วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลัมีน ลิลอาลามีนมันกว้างมาก เราเราอย่าไปสร้าง กรอบ กับสิ่งที่อัลลอฮ์ ให้กว้าง กับสิ่งที่อัลลอฮ์แคบอย่าไปตี แผ่ให้มันกว้างไปอิสลามมีที่แคบมีที่กว้าง เราพยายามที่จะเข้าใจอิสลามให้ดีที่แคบจะทำยังไงที่กว้างจะทำยังไง ฉวยโอกาสในกว้าง นี้หลังจากนี้เรามีประชากรเป็นหลายร้อยหลายร้อยล้าน ซึ่งเรายังเป็นคนส่วนใหญ่อยู่ในอาเซียนเราห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มุสลิม เราเป็นลูกพี่ของศาสนาอื่นในระดับอาเซียน เราก็ต้องนำเสนอให้เขา สักวันหนึ่งเราก็คงไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วพวกเราอาจจะอยู่ฟิลิปปินส์เป็นรองศาสตราจารย์ที่อินโดนีเซียที่ไหนก็ไป หรือเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่ อินโดนีเซียก็ก็เป็นไปได้ทุกอย่าง ทุกอย่างนี้ คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณคืออยู่ในญะมาอะห์ด้วยกัน คุณมีอะไรก็เสริมญะมาอะห์เข้มแข็งเพื่อญะมาอะห์จะได้ดูแลเราดูแลครอบครัวเราดูแลลูกหลานเราอีกต่อต่อไปชีวิตจะสานไปต่อต่อไปจนกระทั่งวันกิยามะห์ เรามีญะมาอะห์เรารู้สึกสบายใจ เพราะอันนี้เป็นของอัลลอฮ์ญะมาอะห์ไม่ใช่ของใครบนพื้นฐานอีมานกับอัลลอฮ์เท่านั้นเกิดญะมาอะห์ไม่ใช่ของผู้นั้นผู้นี้ไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นประธานเราหรือจะเป็นหัวหน้ากับเราอันนั้นคือไม่เป็นไร ไม่ใช่ของเขา ของอัลลอฮ์ นะอินนามัลมุมินูนะอิควะตุน บนพื้นฐานอิควะห์เกิดญะมาอะห์เกิดตะอาวุนอัลบิรวัตตักวาเกิดวะละวัลมุมินูนวัลมุมินาตุ วัลมุมินูนวัลมุมินาตุบะอดุฮุมเอาลิยาอุบะอดในส่วนที่สุภาพบุรุษทำไม่ได้สุภาพสตรีทำได้ ในส่วนที่สุภาพสตรีอาจจะ ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่สุภาพบุรุษไปทำทำแต่แทนนี่คือ การรวมตัวกันการวะละซึ่งกันและกันเรื่องอุควะห์ เรื่องญะมาอะห์เรื่องวะละสำคัญในศาสนาอิสลามต้องเรียนรู้ต่อไป ว่าวะละอะไรอะไรกันอะไร และก็ให้อยู่แบบ เราเป็นมุสลิม ในฐานะอยู่ในภาคใต้ เป็น majority พออยู่ในประเทศไทยเป็น minority พออยู่ในอาเซียนมาเป็น majority อีกรอบหนึ่งก็ต้อง flexible ให้ได้ เผื่อว่าเราทำอะไรให้มันอยู่สอดคล้องกับกำลังของเรากำลัง majority ไม่เหมือนกับกำลัง minority กำลัง minority มันต่างกับกำลัง majority เราก็ถึงเวลาเรา majority ก็ต้องเอา majority ถ้าอาเซียนเราต้องอยู่ในหน้าอิสลามต้องอยู่ในหน้า อย่าให้ใครอยู่ในหน้าเลย นะเรื่องอาเซียนเพราะเรามีจุดแข็งมากมาย เรื่องศาสนาจุดแข็งแรกๆคือศาสนา สองภาษาสำหรับคนที่ภาคใต้มีภาษามากกว่าคนอื่นหนึ่งภาษาขึ้นมานะและก็เรื่องอื่นอีกความสามารถในด้านเฉพาะทางของวิชา ต่างๆที่เป็น specialist ของใครสักคนหนึ่งนั่นก็ จะได้ให้กับคนในอาเซียน นะ วันต่อไปเราต้องคิดระดับอาเซียนและการเรียนรู้ของเรา นะการอะไร สร้าง โครงสร้างของเราก็ต้องโครงสร้างระดับอาเซียนและไม่ใช่โครงสร้างของงานของเราระดับ ท้องถิ่นมันจะไม่ทันกับการเคลื่อนไหวของโลกและ ต้องให้ทันเราเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนี้ต้องให้ทันกับการกระบวนการของโลกในการลงทุน อะไรนะขยายตัว จากภาคใต้มาสู่ประเทศจากประเทศมาสู่อาเซียนจากอาเซียนมาสู่โลก ให้มันทันให้พอดีพอดีวางตัวให้พอดีพอดีคือสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราวางตัวแบบเกินอะไรมันก็ไม่ดีแบบน้อยเกินไปมันมันก็น่าเกลียด เราไม่ได้ทำอะไร นะต้องอยู่แบบริบาทุกคนต้องริบาทุกคนต้องมาตอบสนองอายะที่บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศบิรูวะซาบิรูวะราบิตูวัตตักุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูนตรงนี้สำคัญ โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย อิสบิรู ศรัทธาแล้วไม่พอนะต้องซอบาร์ด้วย จะเอาศรัทธาอย่างเดียวเราเป็นผู้ศรัทธาพอแล้วไม่ต้องซอบาร์แล้วซอบาร์จะเกิดได้ไหมถ้าไม่มีวะตะวาซอบิศซอบรี ไม่ได้วะตะวาซอบรีซอบรีจะเกิดได้อย่างไรถ้าเราไม่พบปะกัน ไม่นั่งคุยกันไม่มี study group กัน มันไม่เกิดซอบาร์เพราะไม่เกิดตะวาซีตะวาซีคืออิบราฮิมมาว่ากับมุฮัมมัดมุฮัมมัดมาว่ากับมุสตาฟาว่าคือมาตักเตือนกันนั่นคือวะตะวาซอ ไม่ใช่ว่า ฟังคนเดียวพูดแต่ก็กระจายเหมือนกันนั้นเรียนไม่ใช่ว่าตะวาซอ นะอ่า study group นี้ไม่ใช่ว่าแค่ study แต่ว่ามันเกิดตะวาซีขึ้นมาให้ได้ ต่างคนต่างให้ส่วนในการขับเคลื่อนชีวิตของแต่ละคนให้อยู่ในระดับมีซอบัรเป็นเครื่องมาเครื่องมือเครื่องไม้ ซอบัรไม่พอคนเดียวต้องวอซอบิรู ต้องซอบัรในเชิงแข่งขันให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น กับคนที่ไม่เข้าใจเราหรือกับคนที่ไม่ ไม่อยู่กับเราในเชิงอุดมการณ์ศาสนาอะไรเหล่านี้ต้องซอบิรูให้ได้เราต้อง ต้องยิงให้ได้ต้องอยู่ในหน้าแนวหน้า อาเซียนนี่ต้องซอบิรูแล้วเพราะหลายๆคนมุ่งไปสู่อาเซียนหมดแล้วเราต้องซอบิรู สร้างความอดทนให้ก้าวหน้าสุดๆกว่าคนอื่นนั่นคือวอซอบิรู ในเชิงแข่งขันไม่ใช่ถ้ายาอัยฮัลลซีนาอามานุศบิรูนั้นแค่ตัวเอง วอซอบิรูกับคนอื่น นะฮะ วะรอบิตูรอบิตูคือต้องอยู่ใน รูปแบบญะมาอะห์ มีการผูกพันระหว่างกันและก็มาสร้างความ เป็นปึกเป็นแผ่น ให้ได้นั่นวะรอบิตู วัตตักุลลอฮ์และจงเกรงต่ออัลลอฮ์ ละอัลละกุมตุฟลิฮูนตรงนี้แหละเราจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่สำเร็จ ฮัยยะอะลัลฟะลาห์ได้แล้วใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้ฮัยยะอะลัลฟะลาห์และจะได้ฟะลาห์อย่างไรวัตตักุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูน أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะอาจารย์ดอกเตอร์ชุครีและก็คณะกรรมการจัดสัมมนาครั้งนี้อุสตาซในฐานะคนหนึ่งในอยู่มหาลัยก็ขอภูมิใจนะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮฺประสบความสำเร็จกับชีวิตพวกเราจะเป็นสุภาพบุรุษจะเป็นสุภาพสตรีให้มีครอบครัวที่ซอละห์และก็ให้มีลูกหลานที่ซุริยะห์ที่ซอลิฮะห์จนกระทั่งวันกิยามะห์และก็งานจริงจังในญะมาอะห์ที่ถูกต้องที่ได้รับโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ญะมาอะห์ที่น่าอะไรนะผิดพลาด หรือไม่ถูกต้องตาม ความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนจะพลาดจากอยู่ในญะมาอะห์ไม่ได้ต้องพยายามให้อยู่ให้จุตัวเองอยู่ในญะมาอะห์ให้ได้ญะมาอะห์ที่อัลลอฮ์พึงริฎออินชาอัลลอฮฺตะอาลามหาลัยพร้อมที่จะมารวมตัวกันรวมมือกันวะตะอาวุนุอะลัลบิรวัตตักวาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ต้องขอบคุณอาบีนะครับ ดอกเตอร์อิสมาอิล ลุตฟีจากรัฐยะลาที่ ให้เกียรติกล่าวโอวาทให้ คำตัสยะห์แก่พวกเราทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณขออัลเลาะห์ทรงประทานเราะห์มัตและฮิดายะห์ให้แก่ท่านนะครับ ก็ ขอประกาศนิดนึงหลังจากนี้ กิตติบัตรมุสลิมีนั้นเดี๋ยวไปรับที่ฝ่ายทะเบียนส่วนของมุสลิมานั้นรอรับหลังจากมุสลิมีออกจากหอประชุมนี้นะครับ เขาวงเล็บด้วยว่าอย่าเพิ่งออกรอก่อนอย่าเพิ่งออกนะครับ